อ่า เป็นวงจรไฟกระพริบนะครับ อ่า square wave นะคลื่นสามเหลี่ยม ที อาร์ หกตัวนะครับ จานบิน จานบินของแท้นะครับ ตัวถังหน้าหน้า งานสร้างนะครับ test test ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ ติดช้าหน่อยนะครับ เสียงประมาณนี้ครับ ถ้าบิดมาไฟต่ำนี้กระแสมันจะสูงนะครับ แต่ถ้าบิดไปที่ไฟแรงกระแสจะออกน้อยลงนะ ผมถึงได้ไม่ใช่ไม่ไม่เอ่อไม่ชอบทำหม้อที่ไฟออกแรง กระแสน้อยลงนะครับหลอดจะไม่ติด ติดก็ติดน้อยมาก แทบไม่เห็นนะ แบตหมด นะครับ มันจะติดแบบแดงๆ ติดแบบมองแทบไม่เห็นอะ